สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ คืนนี้อยู่กับฝนนันทกาค่ะ เริ่มต้นวันจันทร์เริ่มสัปดาห์แบบนี้นะคะ ก็ขอเริ่มกันด้วยเรื่องหวานๆ เราจะได้หวานชื่นกันทั้งสัปดาห์นะคะ กับเรื่องราวของคู่รักคู่นี้ ปรางกันนรันแล้วก็โต้งทูพีนั่นเองค่ะ ย้อนไปเมื่อวานนี้ค่ะคุณขาเป็นวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปีของหนุ่มโต้งเขา แน่นอนนะคะ ก็ต้องมีโมเมนต์หวานๆออกมาใช่ไหมล่ะอ่ะปรางเขาโพสต์คลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปความทรงจำดีๆที่มีร่วมกัน พร้อมกับแคปชั่นว่า เพราะเวลาเหล่านั้นฉันอยากเห็นเธอยิ้ม อ่ะหวานมากๆเลย แล้วก็พากันไปดินเนอร์แบบโรแมนติกมากๆ นอกเรื่องนิดคุณคะ คุณผู้ชมเห็นชุดของปรางไหมคะ คือเซ็กซี่มาก เป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดอะไรก็สวยไปหมดนะคะและคิดว่าความหวานจะหมดเพียงเท่านี้เหรอคะอโนจ้ะจุดที่ทำให้หลายๆคนนะคะ เริ่มตาร้อนขึ้นมาเผาๆ นั่นก็คือของขวัญที่สาวปรางเขาจัดให้ค่ะ จัดหนักจัดเต็มไปเลย สิบ ชิ้นด้วยกัน และที่สำคัญของขวัญชิ้นที่ สิบ มีเพียงชิ้นเดียวในโลก ให้คุณผู้ชมไปดูเองดีกว่านะคะ ว่าคืออะไร
ครบยังอ่ะ
ไหนนับซิกี่ชิ้นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบ เราเอง เราเอง
อ่ะคุณผู้ชมเห็นเหมือนฝนใช่ไหมจ๊ะ สาวปรางชีผูกโบตัวเองค่ะ เป็นของขวัญให้กับหนุ่มโต้งไปเลย เรียกว่าเจอของขวัญชิ้นที่สิบเข้าไปโต้งไม่มองอีกเก้าชิ้นที่เหลือเลยละค่ะ นี่หวานมากๆเลย ก็เป็นโมเมนต์ของคนรักกันโมเมนต์ดีๆของทั้งคู่ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขตาม ก็ขอ happy birthday หนุ่มโต้งนะคะ เอาล่ะไปต่อที่หนุ่มมิกค์ ทองระย้า คนนี้เขามีบ้านอยู่ที่สระบุรีนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือประสบปัญหาน้ำท่วมหนักน้ำท่วมสูงมาก และคุณแม่ของมิกก็คืออาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วย ก็เกิดดราม่าขึ้นมาค่ะว่า เอ๊ะทำไมมิกถึงไม่ไปช่วยเหลือดูแลแม่เลย
เจอดราม่าเข้าเต็มๆเลยละค่ะ พระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า หลังจากที่เมื่อวานนี้องค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดา ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีบ้านของคุณแม่หนุ่มมิกด้วย โดยขณะเข้าช่วยเหลือทีมงานมีการวิดีโอคอลไปหามิกเพื่อพูดคุยกับคุณแม่ เป็นเหตุให้ชาวเน็ตเกิดความสงสัยตั้งคำถามว่าทำไมมิกถึงไม่ไปดูแลแม่ ล่าสุดนะคะมิกก็โพสต์คลิปชี้แจงในอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่าคุณแม่อยู่กับญาติที่สระบุรี มีคนคอยดูแล และที่ผ่านมานะคะตนก็ขอให้คุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพตลอด แต่คุณแม่ไม่ยอมเพราะเป็นห่วงบ้าน ยืนยันไม่ได้ทอดทิ้งอย่างที่หลายคนคิดค่ะ
มีคนโทรหาผมเยอะมากนะครับผมทั้งพี่ๆนักข่าวทั้งพี่ๆนักแสดงนะครับผมก็โทรมาถามกันเพราะเป็นห่วงคุณแม่นะครับผมเอ่อตอนนี้นะครับคุณแม่ผมปลอดภัยดีนะครับผมอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านที่สระบุรีนะครับผมอยู่กันห้าหกคนครับผมมีคนดูแลคุณแม่นะครับแล้วก็มีน้ำมีไฟนะครับอาหารการกินนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมคุณแม่ปลอดภัยดีนะครับก็ผมก็มีโอกาสได้โทรอัปเดตกับคุณแม่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ผมโทรเนี่ยผมก็จะแบบถามคุณแม่ตลอดว่าคุณแม่จะขึ้นมาอยู่กรุงเทพไหมนะครับผมผมก็พยายามจะแบบพยายามจะเกลี้ยกล่อมคุณแม่นะแต่ว่าคุณแม่ก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่าจะอยู่ที่สระบุรีนะครับผมตอนนี้ถ่ายละครอยู่นะครับตั้งใจว่าหลังจากถ่ายละครเสร็จเนี่ยก็จะรีบกลับบ้านครับไปอุ้มคุณแม่มากรุงเทพเลยนะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยอมมาหรือเปล่า
หลังจากที่พี่บุ๋มทราบเรื่องนี้พี่บุ๋มก็มาโพสต์นะว่าเอออย่าดราม่ากันเลยนะคะและตอนนี้คุณแม่ของมิกเขาก็อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะก็เป็นธรรมดาอย่างที่เราก็ได้ทราบกันนะคะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะก็จะเป็นห่วงบ้านนะคะอ่ะไม่ดราม่าเนาะตอนนี้คือปลอดภัยแล้วค่ะอย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมค่ะว่าช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาเราก็อยู่ภายใต้การควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดทีเดียววงการบันเทิงก็เช่นกันนะคะแน่นอนว่ากองถ่ายต่างๆก็ต้องถูกเลื่อนออกไปถูก cancel ไปอีเวนต์นี่คือหยุดยาวๆเลยอ่ะล่าสุดค่ะก็เริ่มมีการผ่อนปรนมากขึ้นนะคะไอซ์ ศรัณยูค่ะเป็นคนบันเทิงคนหนึ่งที่ได้กลับมาทำงานที่เขารักในรอบเกือบปีค่ะ
คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียว
ถึงจะต้อง entertain แฟนเพลงไกลๆกันกว่า สอง เมตร ตามวิถี New Normal แบบนี้ แต่นักร้องเสียงดีไอซ์ ศรัณยูสุดจะ happy เมื่อได้กลับมาจับไมค์ร้องเพลงท่ามกลางคนดูด้านล่างเวทีอีกครั้งในรอบ เจ็ด เดือน หลังจากที่ผ่านมางานอีเวนต์ร้องเพลงเป็นศูนย์เพราะพิษโควิด สิบเก้า ค่ะ
ดีใจมากนะครับ ไอซ์ร้องเพลงมา สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปี นี่เป็นครั้งที่ไอซ์ห่างเวทีนานที่สุดเลยนะ แล้วก็มีการเว้นระยะห่าง อย่างไอซ์กับน้องแดนเซอร์สมัยก่อนอาจจะเต้นไม่ห่างกันมาก อย่างตอนนี้ก็ต้องมี space มากขึ้น เอ่อ อย่างต่ำเนี่ย สอง เมตร แล้วน้องแดนเซอร์ก็ต้อง on max ตลอดเวลา แล้วก็คนดูที่ดูเนี่ยก็จะ เอ่อ มีพื้นที่ในการให้นั่งห่างกันอย่างต่ำเนี่ย สอง เมตร มันไม่มีคำว่ายากขึ้นหรอกครับ มันเป็นคำว่าต้องเป็นแบบนี้ในรูปแบบใหม่ คือไอเชื่อว่านักร้องทุกคนพร้อมที่จะรับเงื่อนไข นักร้องนักดนตรีทุกคนพร้อมที่จะรับเงื่อนไขใหม่ๆตามสถานการณ์ของโลก พอลงเวทีกับแดนเซอร์กับทีมงานกับกับนักดนตรีกับอะไรก็ยังคุยกันว่าเออเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ยังไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยซ้ำที่จะได้ร้องแบบออฟไลน์แบบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่างานออนไลน์จัดเป็นแบบในสตูดิโออะไรเงี้ยมันมี แต่มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่อารมณ์แบบนี้จริงๆ
ส่วนอีเวนต์ต่อ ๆ ไปยังไม่ขอคาดหวัง แค่สถานการณ์โรคระบาดค่อย ๆ ดีขึ้นก็โอเคแล้ว ซึ่งหนุ่มไอซ์ยังออกปากว่าตนเองยังโชคดี ที่แม้งานจ้างร้องเพลงจะหยุดชะงัก แต่ยังมีงานหน้าจอทีวีให้ได้ลุยกันเต็มที่อยู่ตลอดค่ะ
เห็นแบบนี้ก็เริ่มชื้นใจขึ้นมาบ้างนะคะว่าเป็นการส่งสัญญาณว่าสถานการณ์ต่างๆก็เริ่มขึ้นมาเริ่มดีขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะคะยังไงก็ตามเราก็ยังต้องระมัดระวังกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปดูนะคะหนุ่มคลั่งรักป้ายแดงเป้อารักษ์ค่ะบอกเลยนะคะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ของเขาสักเท่าไหร่นุ้งรักยมจะพาไปดูค่ะ
รับลมอมยิ้ม
ฮือฮาให้ตะพวกคนโสดตายเรียบ เมื่อหนุ่มติดเป้อารักษ์เกิดอาการคลั่งรักสาวมิเรียม จนแน่นอกปกปิดไม่ไหว ขอตอบตรงๆกับเหยี่ยวข่าวของนุ่งรักยมแบบนี้เลย
ก็บอกก็ได้ครับ เพราะว่าไม่รู้จะปิ้นป้อนไปทางไหนแล้วอะฮะ ปิ๊งมาตั้งแต่ผมเจอเขาหลายปีแล้วครับ
อืม
เออก็เห็นว่าสวยสวยมากอยู่แล้วครับมีโอกาสไปเจอกันที่งานงานหนึ่งครับ ผมก็ใช้ความเอ่อใจกล้า หรือถ้าเรียกเป็นศัพท์แบบหยาบๆหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าด้านอะไรอย่างเงี้ยครับน้องพีทเราก็เจอกันมานานเนอะบางทีน้องพีทถามอะไรก็ได้ ผมก็ตอบหมด
หรือว่าสื่อมวลชนก็ไม่ต้องลุ้นว่าแบบว่าจะมาเชียร์แบบว่าให้มีช็อตหวีดหวานอะไรแบบอะไรอย่างงี้ถูกไหมฮะก็จะไม่เกลื่อน
ก็ตอนนี้ก็ยังพูดได้อย่างนั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกลืนน้ำลายตัวเองเมื่อไหร่อะ
นี่มันใช่พี่เป้ที่นุ่งรักยมรู้จักเมื่อสามปีก่อนไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นอาการเรอ เรอแต่ทัก รักแต่เธอชัดๆล่ะคุณพี่
คืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนได้ใหม่ สิบเอ็ด โมงทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะคะ คืนนี้ฝนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ